ไปดูกันต่อยาวๆแล้วตอนนี้ไปดูกันต่อเลยสั่นอย่างนี้สั่นอย่างนี้จัดอ่างเปามาก็คูณ10สิครับผมโอ้โห 1,000
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมวัวผมจัดทุนไป200ฮะแต่ก่อนอื่น จัดไปฮะตาละ10ครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ่งหูติ๊กแบบคอมเมนต์เข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหวันนี้มาดูครับพี่วัวของเราจัดมาหรือเปล่าอ่างเปาของเรานะฮะ อ่างเปามาถุงมาครับผมประทัดก็มีจัดไปอย่างนี้ฮะโอ้โหกล่องจัดมาแล้วครับผมจัดมาครับผมเอาแล้ว เอาแล้วครับไปดูโอ้โห มาก่อนเลยคูณ10ครับผมโอ้โหอ่างเปาบวกวายครับ จัดไปฮะโอ้โหยาวๆกันเลยฮะตอนนี้ไปดูกันต่อเลยครับผมโอ้โห300ไปแล้วครับผม300ไปแล้ว400ไปแล้วครับผมโอ้โหพี่วงเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงอีกแล้วไม้แรกของเรานะฮะ ไปดูกันก่อนเลยครับ500 500 7 5 8 5 9 600ไปแล้วครับผมโอ้โหเอาละตอนนี้จัดไป 1,000 ครับผมโอ้โห ไปครับดูกันต่อเลยฮะตอนนี้พี่วงเราฮะลอยอีกแล้วครับผม 1,100แล้วครับผมจัดไปอย่างนี้ต้องขยับหน่อยฮะสักตาละ50กันไปเลยครับผมเอาแล้วตอนนี้พี่วงเราส้มมาก่อนเลยฮะอ่างเปามาถุงก็มาถาดก็มีแล้วครับผมจัดไป 500.00 ครับผมโอ้โหถุงจัดมา3ครับผมเอาแล้วฮะอ่างเปาก็มา3ถุงมา2อ่างเปามา2ส้มมา3จัดวายมา1ครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูกันต่อเลยฮะ จัดไปยาวๆพี่วงเราโอ้โหโดดไปดิครับผมจัดอย่างนี้ครับผมเอาแล้วฮะโดดมาอย่างนี้ถาดมาแล้วครับผมโอ้โหแถวกลางจัดมายังไงโอ้โห ไม่มาครับผมไม่มาฮะจัดมาอย่างนี้โอ้โหส้มมาแถว1แถว3เอาแล้วครับแถวกลางจัดมายังไงครับผมโอ้โห ประทัดมาทำไมครับผมจัดมาอย่างนี้โอ้โหถุงจัดมาเอาแล้วครับผมแถวกลางจัดถุงมาหรือเปล่าโอ้โหจัดถุงมาอย่างนี้ก็เต็มกราฟดิครับผมคูณ10ไปดิฮะพี่วงเราจัดหนักอีกแล้วฮะไปฮะ 1,000.00 ไว้ก่อนเลยครับผมโอ้โหเอาแล้ว 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800โอ้โห 1,900ทะลุ 2,000 ไปแล้วครับผมโอ้โห 2,100 2,200ครับผมเอาเลยฮะรัวๆมาเลยฮะ ตอนนี้ครับผม26แล้ว27 28ไปแล้วครับผมโอ้โห 3,000โอ้โหจัดไป 10,000ครับผมโอ้โหเอาแล้วจัดตึงอีกแล้วครับผมพี่วัวของเรานะฮะ ตอนนี้ครับผมขยับต่อมันไปเลยฮะ 11,000ไปแล้วฮะโอ้โหยาวๆไปตาละ100กันไปเลยครับผมเอาแล้วฮะมาอ่างเปามาประทัดมาส้มมาจัดไปครับผมโอ้โหเอาละฮะถาดมา3ถุงมา3อ่างเปามา3ครับผมจัดไปอย่างนี้โอ้โห ไปดิครับยาวๆกันไปเลยครับพี่วัวของเราโอ้โหจดจดจ้องจ้องเตรียมตัวโดดโดดอีกแล้วครับผมโอ้โหโดดจัดๆครับผมเอานะฮะอ่างเปาแถว1แถว3แถวกลางจัดมายังไงโอ้โห ไม่จัดครับผมไม่จัดอย่างนี้เรามาดูกันต่อเลยโอ้โหเอาละครับผมประทัดแถว1แถว3แถวกลางดันลั่นซอยหรือเปล่าโอ้โห ไม่ครับผมจัดกันไปดูกันมายาวๆโอ้โห สั่นอีกแล้วคูณ10หรือเปล่าไม่คูณครับผมโอ้โหพี่วัวของเราไม่จัดหนักจัดเต็มจัดตึงอีกแล้วเอาละฮะส้มมา แถวกลางจัดมายังไงครับผมโอ้โหมากล่องมาอ่างเปาครับ วายมา1มา2มา3มา4โอ้โหแถวกลางจัดส้มมาโอ้โหวายผสมส้มมาดิครับ 300.00 ไปดิฮะเอาแล้วครับผมไปฮะรัวๆกันไปเลยตอนนี้จัดกันไปครับผมโอ้โหโดดอีกหรือเปล่าโดดอีกไหมโดดอีกแล้วครับผมพี่วัวของเรา จัดโดดหนักๆเลยครับผมเอาแล้วครับผมตอนนี้ส้มมาหรือเปล่าส้มแถว1แถว3ส้มไม่มาครับผมจัดไปอย่างนี้ถาดมาแถวกลางจัดมายังไงโอ้โห แหมไปครับยาวๆกันไปฮะตอนนี้อ่างเปาโอ้โหมาประทัดมาก่อนประทัด ไปครับพี่วัวของเราจะจดจ้องจ้องอีกแล้วจดจดจ้องจ้องส้มมาแถว1แถว3แถว1แถว3จัดแถวกลางมาโอ้โห ไปดิฮะ 10,300 ตอนนี้ 10,300 ฮะโอ้โหวายมา1เบาๆเบาๆครับผม 500.00 ไปดิครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้รัวๆกันไปต่อฮะต่อกันไปยาวๆฮะยาวๆโอ้พี่วัวของเราโดดอีกแล้วครับผมโดดอีกแล้วนะฮะจัดไปอย่างนี้ครับผมโอ้โห ประทัดประทัด อ่างเปามาแทนครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะ ไปแล้วฮะส้มแถวกลางยังไงโอ้โห ไปดิครับถุงมาแทนครับผมพี่วงเราโอ้โหจัดส้มมาแถว1แถว3แถวกลางจัดมาไหมโอ้โหเอาแล้วครับผมไม่มาครับผมโอ้โหพี่วงเราฮะถาดก็มาแถว1แถว3เอาแถวกลางจัดมายังไงครับผมโอ้กล่องมาแทนครับไปดูกันต่อยาวๆแล้วตอนนี้ไปดูกันต่อเลยสั่นอย่างนี้สั่นอย่างนี้จัดอ่างเปามาก็คูณ10ดิครับผมโอ้โห 1,000.00 ไปดิฮะ เอาแล้วฮะตอนนี้ 10,000 ไปดิครับผมโอ้โหจัดมาฮะโอ้โห เอาแล้วแล้วที่สำคัญวันนี้นะครับผมโอ้โหจัดมาอย่างเงี้ยเบาเบาๆนะครับผมโอ้โหบวกมานะฮะ 20,500 นะครับผมโอ้โหถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะด้วยนะครับโอ้โหวันนี้นะฮะก็ขอแค่นี้แล้วกันครับผมโอ้โหบวกมาเบาๆเบาๆฮะ 20,500 ครับผมวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ